Happy birthday, Happy birthday,
ทำไม่ได้
Happy birthday to
ของมึงอันเล็กกันนะเล็กอะ
Day to you.
Happy
Birthday to you.
ใกล้พี่นุ่น
Happy
Happy birthday, happy
Happy birthday to you. มีความสุขมากๆ
มีความสุข ร่ำรวยร่ำรวย โบราณ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน
หัวหลายลมยัง
เย้
เย้
ตั้งใจลูก
Happy birthday to you.
ปั๊บมึงให้วันเกิดพ่อมึงแค่เนี้ยนะ
ฮะ ฮะ พี่ว่าอะไรนะ
ไอ้ปั๊บมันให้วันเกิดพ่อมันแค่เนี้ยเด้อ
แค่ไหน แค่ไหน
เนี่ย
โอ้ พี่ดูถูกมันแล้ว พี่ดูถูกมันแล้ว
มัน
พี่ดูถูกมันแล้ว ดูซิมีอะไร
มีอะไร
เดี๋ยวดู
อะไรครับ
อะไร
อะไร
วันเกิดพ่อ ของขวัญให้พ่อ เว้ย
เฮ้ยแกะด้วยดิแกะให้พ่อมึงด้วยดิ อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย จริง
อะไรมึงให้อะไรพ่อมึง
โอ้
โอ้ย
โอ้ยขนลุกเลย
ยคนลุกคนลุก
โอ้ยปั๊บให้เลย
ลิง โอ้โห
โอ้โห
เอ้ย จูบจูบ
ขอบคุณครับ
อันนี้
จริงเหรอลูก
มันซื้อสร้อยทองให้พ่อมันนะ
โอ้โห
โอ้ เยี่ยมลูกขอบคุณมากเลย พ่อไม่มีปัญญาจะให้ลูกเลย
อ่ะมึง เอาให้พ่อมึง อ๋
ขอบคุณมากเลยลูก
อที่มึงมาเบิกเงินไปเนี่ยนะเอาไปซื้อทองให้พ่อมึงเนี่ย
เออที่รักพี่ต้องแบบยินดีกับมันสิ
ขอบ
ก็นั่นมันมา
เพราะว่ามันแบบต่อยมวยเด็กอายุกี่ขวบนี่หาสร้อยทองให้พ่อแล้ว
อันนี้พ่อ ขอบคุณ และ อันเนี้ย พ่อยกให้ปั๊บ
เออ
ให้เป็นของปั๊บเลย
อืม
โอเคนะ
อืม มันมาขอเบิกเงินไปซื้อสร้อยให้พ่อมัน
พ่อยกให้ปั๊บเลยลูก
กี่คำ
ครับ เก็บไว้ดีๆนะลูกนะ
นี่อันนี้ลิงลม
เงิน
ให้ของขวัญวันเกิดกับพ่อแล้วก็
มันนี่
พ่อก็
โอเคนะลูกเก็บไว้นะ
มีความสุขมากก็มอบคืนให้ลูกเหมือนเดิมนี่
ตั้งใจนะลูก
หมูหินร้องไห้ทำไมหมูหินร้องไห้ทำไม
หมูหินจะต้องตั้งใจลูกหมูหินต้อง
ตึง
ปั๊บ
ตั้งใจ
เดี๋ยวมึงซื้อให้พ่อมึงด้วยนะ
แต่ปั๊บต้องตั้งใจนะลูกเข้าใจไหมลูก ทำในสิ่งที่เรา
วันเกิดพ่อมึงเบิกตังค์มา
คาดหวังไว้ลูกเข้าใจไหมลูก
ทำให้ได้
ซื้อทองให้พ่อมึงด้วย
ทำไม่ได้
ทำให้ได้
อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเรา นั่นแหละตั้งใจลูก
กี่ขวบแล้ว
12ครับ
12โอ้โหซื้อทองให้พ่อ
พ่อไม่มีปัญญาซื้อให้พ่อแม่พ่อเลยพ่ออายุเท่าปั๊บเนี่ย
เร็วเยีย
เนี่ย โอ้ยสุดยอด
ภูมิใจ
ขอบคุณมากลูก
พูดละ พูดละ
ไว้ลูกเลย
ที่รักหนูบอกแล้วอย่าไปดูถูกมัน
ก่อนที่เห็นมันเอาเค้กมาแค่นั้น
เอ้ยพ่อใส่ก่อน เย้
มันต้องแก่
เอา
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
เนี่ยต้อง ให้พ่อใส่ก่อน
ของแท้บ่
เอา
กี่บาทเนี่ย
ไอ้หมูหิน
ไม่
วันเกิดพ่อมึงต้องทำแบบนี้ด้วยนะ
เฮ้ยที่รัก
ให้ดูแค่นี้พอแค่นี้พอ
ปั๊บ อันนี้ใช้เวลากี่ปี
อันนี้แล้ว ก็
3 ปีได้ไหม
ได้ครับ
3 ปีได้สร้อยให้พ่อและมีเงินเก็บอีกได้วัวอีก
มีว่าเหตุ
อุ้ยวัวตั้งหลายตัวแล้ว
ใช่
สามตัวแล้วโอเคขอบคุณมากเลยลูก
พูดละพูดละพูดละ
โอ้ มีแต่เซียน